จุดไฟฝัน ฟันฝ่า มาร่วมก้าว มุ่งคว้าดาว จรัสแสง แหล่งศึกษา ชัยชนะ คือน้ำใจ ไหลรวมมา ชัยประชา คือรู้รักสามัคคี ยังจดจำน้ำพระทัยให้แบบอย่าง ทอเส้นทาง สร้างสังคม สมศักดิ์ศรี รวมน้ำใจในสนามจามจุรี สามัคคี ร่วมสร้างสรรค์ บรรลุชัย
พื้นแผ่นแดนดินทินนี้ คือสีชมพูเด่นไกล สีรวมแห่งทานน้ำใจไหลรินมาร่วมกัน แม้แผ่นดินยังคู่ฟ้า จุลาทุกคนผูกพัน สายใย แห่งใจรักมั่น ไฟฝันชั่วชีวันไม่เลือนร่มจามจุรี นี่คือร่มใจ ที่ น้องและเพื่อนฟังใจเตือนเปรียบเหมือนแหล่งความรักซื่อตรง ถึงห่างไกลกันเพียงไหน แต่ใจ รักเรามั่นคง พระนามจุฬาสูงส่ง ยืนยงตราบชั่วดินฟ้าเอ่ย ร่มจามจุรี นี่คือร่มใจ พี่น้องและเพื่อนฟัง ใจเตือนเปรียบเหมือนแหล่งความรักซื่อตรง ถึงห่างไกลกันเพียงไหน แต่ใจ รักเรามั่นคง พระนามจุฬาสูงส่ง ยืนยงตราบชั่วดินฟ้าเอ่ย
ประเพณีสีชมพู รู้คุณค่า เราร่วมมาเพราะรู้รักสมัครสมาน ร่วมแสดง กตัญญูตา องค์อาจารย์ เพื่อสืบสานสามัคคีสู่ คู่เกียรติภูมิ เกียรติภูมิจุฬา คือเกียรติแห่งการรับใช้ประชาชน
มาเถิดมาพบพระดาจุฬาทุกแหล่ง
มาร่วมแรงรวมรักและสามัคคี
เอาโซเถิดไว้ น้ำใจระเบียบเราดี พร้อมประเพณีสามัคคีนวัฒนา สีชมพู
จะช่วยผู้แดนไทย แสนยิ่งใหญ่และเกรียงไกรวิทยา เราพี่เราล้วนยิ้มแย้ม พักแจ่มหฤทันตา ยึดมั่นอุดมการณ์มาเพื่อของประชาชาติไทยทั้งมวล ทั่วราชอาณาจักรนี้เราเป็นหลักอยู่แต่ละส่วน ชาวจุฬาจึงควรรู้ค่าแห่งเกียรติภูมิจุฬา พร้อมกันอภิรักษ์ พิทักษ์ให้อยู่คู่ฟ้า วุฒิศักดิ์จุฬาวัฒนาอยู่นิจนิรันดร์ สีชมพู จะช่วยผู้แดนไทย แสนยิ่งใหญ่และเกรียงไกรวิทยา เราพี่เราล้วนยิ้มแย้ม พักแจ่มหฤทันตา ยึดมั่นอุดมการณ์มาเพื่อของประชาชาติไทยทั้งมวล ทั่วราชอาณาจักรนี้เราเป็นหลักอยู่แต่ละส่วน ชาวจุฬาจึงควรรู้ค่าแห่งเกียรติภูมิจุฬา พร้อมกันอภิรักษ์ พิทักษ์ให้อยู่คู่ฟ้า วุฒิศักดิ์จุฬาวัฒนาอยู่นิจนิรันดร์
ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ คือน้ำใจนักกีฬา ชัยชนะแห่งปวงประชา คือรู้รักสามัคคี เพื่อนำสังคมไทยนี้ สู่ดุลยภาพและความกลมกลืน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ตัวแทนนิสิตและผู้นำเชียร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในนามของนิสิตและนักศึกษาทุกสถาบัน
ชุดการแสดง